สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมลุงรัฐนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ สูตรเด็ดเผ็ดถึงใจกันเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มาตำพริกแกงกันก่อนนะครับ
ผัดเครื่องหอมแล้วเราใส่ปลาไหลลงไปเลยนะครับ
ตัดคาวกันด้วยไวน์ขาวปี 40 นะครับ สักเป๊กหนึ่งโบกหนึ่ง แล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำแล้วก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้ให้เดือดนะครับ เนื่องจากปลาไหลมันตัวใหญ่ก็จะสุกยากหน่อย ปลาไหลมันคาวนะครับ เราก็ต้องจัดไวน์ขาวปี 40 เข้าไปนะครับ สักโบก พริกไทยกับกระชายนะครับ ใส่ลงไปผัดเลย ปรุงรสกันด้วยนะครับ ซอสหอยนะครับ ประมาณ 2 ช้อน ซอสฝาเขียวนะครับ ผงปรุงรสนะครับ มีเยซูใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ฟิวเจอริงให้มันเข้ากันนะครับ น้ำปลาราดสักหน่อยนะครับ พอได้กลิ่นหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วตบด้วยใบกะเพราครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จัดการตักใส่จานนะครับ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรเด็ด ก่อนที่เราจะกินปลาไหลนะครับ เราก็จัดไวน์ขาวปี 40 เข้าไปอีกสักโบกหนึ่งครับ
มาเลยพี่น้องแซ่บๆ